เปิดสินสอดสุดอลังการ เคลลี่ ขนไปขอแต่งน้องนายไม่ธรรมดาเห็นแล้วอึ้งเลยละค่ะ เกิดกระแสเป็นข่าวลือขึ้นมาว่าทั้งคู่นั้นเลิกลากันจริงหรือไม่ ล่าสุดหนุ่มเคลลี่ออกมายืนยันแล้วล่ะค่ะว่าทั้งคู่นั้นแยกย้ายบ้านกันอยู่จากเรือนหอแล้วล่ะค่ะ เคลลี่ออกมาเปิดใจเหตุที่ทำให้เรื่องของความรักในครั้งนี้ แตกหักยังไม่พร้อมเปิดเผยอะไรมากนัก เพียงแต่ว่าบอกในเรื่องของอายุที่แตกต่างกัน และทัศนคติที่ไม่ตรงกันค่ะ หากจะย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้วงานวิวาห์ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่าสินสอดบอกได้เลยนะคะว่าไม่ธรรมดาจริงๆล่ะค่ะ เพราะว่าหนุ่มเคลลี่เข้าค้นมาเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เครื่องเพชร ทองคำ เงินสด และรถยนต์ ต้องบอกเลยว่าแหวนเพชรนั้นโอ้โห วงใหญ่โตมากเลยล่ะค่ะ จะจัดเต็มขนาดไหนเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ